เพื่อนชาวธกส.ทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับผมด้วยความอบอุ่น สำคัญที่สุดก็ขอต้อนรับท่านเพื่อนรัฐมนตรีนะครับจากทางกระทรวงการคลังของผมเองท่านพฤฒิชัยดำรงรัตน์ที่ได้สละเวลามาร่วมกิจกรรมกับเรา อีกท่านหนึ่งนะครับความจริงผมมี รัฐมนตรี ช่วยทำงานอยู่ที่กระทรวงการคลังอยู่2ท่าน อีกท่านหนึ่ง ท่านก็เดิมทีตั้งใจจะเดินทางมาร่วมงานประจำปีกับผมคือท่านประสิทธิ์ นะครับภัทรประสิทธิ์ แต่ท่านประดิษฐ์ ต้องรับหน้าที่ เป็นประธานกรรมาธิการพิจารณางบประมาณกลางปีแทนผมนะครับ ปัจจุบันกำลังประชุมอยู่ที่สภาท่านก็เลย ปล่อยให้ผมกับท่านพุทธิชัยได้มีโอกาสมาเพียงแค่2ท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ทางธกส.ได้มีการจัดงานประชุมประจำปี โดยเฉพาะ หัวข้อที่ตั้งไว้รวมพลังพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยนั้นเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่ามีนัยสำคัญ และ เหมาะสมต่อสภาวะการปัจจุบันของเศรษฐกิจของบ้านเรา และผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่าธกส.น่าจะเป็นองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทที่สำคัญมากที่สุดในการที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาปากท้องของ พี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะ พี่น้องชาวเกษตรนะครับที่เป็นสมาชิกของทางธกส.อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้มีโอกาสได้พบปะกับ ทุกๆท่านนะครับที่มาจากทั่วประเทศ และมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในระดับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่านต่อไป ผมต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่ได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็มีภารกิจ ค่อนข้างมาก ในการพยายามที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่หนึ่งใน ภารกิจที่ สร้างความภาคภูมิใจให้กับผมและผมต้องเรียนว่าไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งก็คือภารกิจในฐานะเป็นประธานธกส.ผมได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมธกส.ที่สำนักงานใหญ่ในการประชุม คณะกรรมการประจำเดือนแล้ว2ครั้งนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะมา ร่วมพบกันกับ เหล่าผู้บริหารระดับสูงทุกๆท่าน ทุกๆครั้งที่มีโอกาสได้สัมผัสกับธกส.ก็มีความประทับใจ แล้วก็มีความอบอุ่นเป็นพิเศษ สมัยก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งนะครับในฐานะตอนนั้นที่เรียกว่ารัฐมนตรีเงา กระทรวงการคลังผมได้ไปร่วมงาน Money Expo นะครับที่จัดที่ศูนย์เศรษฐกิจก็ทุกๆปีทุกๆครั้งก็จะไปเยี่ยมบูธของทางธกส.ก็จะเห็นการพัฒนานะครับแล้วก็ในแง่ของ บริการที่ให้กับประชาชนในแง่ของมาตรฐานของตัว การแสดงสินค้าและบริการของธกส.ที่มีการพัฒนามาทุกๆปีนะครับ วันนี้ก็เลยอยากที่จะเรียนนะครับว่าเป็นภารกิจที่ผมถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของผมนะครับในฐานะที่เป็นประธานของธนาคารของท่าน แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่ท่านคณะกรรมการทุกๆท่านได้ ช่วยกันชี้แนะชี้นำผมในฐานะสมาชิกใหม่ของธกส.ตั้งแต่วันแรกที่เราได้รู้จักกัน ก็ต้องเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า พอเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของทางกระทรวงการคลังเอง ก็มีโอกาสที่จะได้เลือกนะครับว่ารถประจำตำแหน่งผมจะใช้ รถจากหน่วยงานไหน ก็จะขอเรียนกับพี่น้องชาวธกส.ว่ารถที่ผมเลือกใช้ก็คือรถในฐานะประธานธกส.นะครับ ความจริงมีอยู่2เหตุผลหลักนะครับ ประการที่1รถธกส.ที่มอบให้เป็นรถตู้ และด้วย ขนาดความยาวของตัวผม นะ การใช้รถตู้นี่เป็นรถที่เหมาะสม ประเด็นที่2ก็คือผมชอบสีครับ ก็คือสีเขียวนะฮะสีที่พวกเราร่วมใจกันใส่มาร่วมประชุมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางธกส.ที่ บริการรถได้ถูกใจผมจริงๆนะครับ คราวนี้ ผมอยากที่จะใช้เวลาไม่มากนัก แล้วก็ต้องขออภัยก่อนนะครับ ที่เดินทางมาร่วมงานล่าช้ากว่ากำหนดไปเกือบ 45 นาทีนะครับ ก็ด้วยสาเหตุที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าผมต้องไปร่วมประชุมกรรมาธิการนะครับ กรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อพิจารณาในรายละเอียดของตัวงบประมาณที่เราเรียกว่างบกลางปีนะครับ งบกลางปีนี้เป็นงบพิเศษมีมูลค่ารวมก็ 100,000 กว่าล้านบาทนะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือมากระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเศรษฐกิจบ้านเราทุกวันนี้แล้วก็ถ้าท่านติดตามข่าวผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ ท่านก็จะเห็นนะครับว่าทางกระทรวงคลังเองเนี่ยได้ออกมาประมาณการว่าอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาคือไตรมาสสุดท้ายของปี 2551 นั้น เศรษฐกิจไทย มีอัตราการขยายตัวที่ติดลบนะครับ ถึงเกือบ 3% ครึ่ง นั่นคือประมาณการของกระทรวงคลัง แบงก์ชาติก็ประมาณการไว้ว่าติดลบเหมือนกัน อยู่ในระดับการติดลบที่น้อยกว่าคือประมาณ 2% สุดท้ายตัวเลขจริงจะออกมายังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือเศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงที่กำลังถดถอยอย่างน้อย ในระยะสั้น แต่ก็ไม่ใช่เศรษฐกิจไทยเพียงประเทศเดียว ผมอยากจะเรียน ท่านผู้บริหารนะครับว่าทุกๆประเทศในเอเชียครับ ของเราเนี่ยที่บอกว่าปรับลดลง 2-3% คือปรับลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ของปีก่อนหน้านั้น แต่ถ้าดูอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจนะครับของทางสิงคโปร์บ้างเกาหลีบ้างเขาจะเปรียบเทียบไตรมาส 4 กับไตรมาส 3 อัตราที่ปรับลดลงของเกาหลีเนี่ยนะครับ สูงถึง 20% นะครับไตรมาส 4 ของเขาที่เพิ่งผ่านไปเทียบกับไตรมาส 3 ของเขาเองสิงคโปร์ก็เกือบ 20% เช่นเดียวกันนะครับที่มีการหดตัวลงในแง่ของตัวเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นปัญหาของทุกประเทศในโลกนะครับแล้วก็ที่เขาบอกว่าเอเชียไม่น่าจะได้รับผลกระทบ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเกี่ยวกับสถาบันการเงินของทางสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก สถาบันการเงินของเราเข้มแข็งพวกเราทราบกันดีนะครับธกส.เข้มแข็งสถาบันการเงินอื่นๆในประเทศไทยก็เข้มแข็งด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาที่เริ่มต้นที่สถาบันการเงินของทางสหรัฐอเมริกานั้นมันลุกลามมาสู่ภาคเศรษฐกิจทุกภาคลุกลามไปสู่กำลังซื้อ ของผู้บริโภคทั่วโลก ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศทุกประเทศในเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วย ผู้ประกอบการได้เพิ่มกำลังการผลิตในทุกหมวดอุตสาหกรรมเพื่อผลิตสินค้าให้ใครครับผลิตสินค้าให้กับผู้บริโภคที่อยู่ในซีกโลกตะวันตกก็คือ พวก ประชาชนชาวอเมริกันเป็นหลัก เพราะนั้นกำลังการผลิตที่เราเพิ่มขึ้นทุกๆปีในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ญี่ปุ่นเริ่มมาลงทุนสร้างโรงงานก็เพื่อส่งออกรถยนต์ไปสู่ตลาดทางประเทศตะวันตกมาถึงวันนี้ ประเทศตะวันตกทุกประเทศประสบปัญหา ประชาชน ขาดเงินที่จะมาจับจ่ายใช้สอยพูดง่ายๆก็คือขาดกำลังซื้อที่จะมาซื้อสินค้าของประเทศในเอเชีย เพราะนั้นกำลังการผลิตทั้งหมดที่เราสะสมมาในเอเชียเพื่อขายของให้เขาณวันนี้ เขาไม่อยู่ในสภาพที่จะมาซื้อของของเราได้ นี่คือง่ายๆครับนี่คือปัญหา คำถามก็คือเมื่อมันมีช่องโหว่ในส่วนของตรงนั้นเนี่ย กำลังการผลิตสินค้าของเรา ของเพื่อนเพื่อนในภูมิภาคเอเชียด้วยกันเราจะผลิตเพื่อขายสินค้าให้กับใคร นี่คือโจทย์ที่ทุกๆรัฐบาลในเอเชียต้องหาคำตอบ คำตอบแรกที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือทำยังไงที่ภายในภูมิภาคเอเชียกันเอง เราจะ มีความสามารถในการซื้อสินค้า กันเองได้เพิ่มขึ้น อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ในส่วนที่รัฐบาลพึงจะทำนะครับและสามารถที่จะทำได้ในระดับหนึ่งก็คือกระตุ้นให้ กำลังซื้อในประเทศของเราเนี่ยมีมากขึ้นและนี่ก็คือที่มาของงบประมาณที่ณปัจจุบันท่านประดิษฐ์กำลังเป็นประธานในการพิจารณาในรายละเอียด